รีวิวเส้นทางขับรถเที่ยว วันนี้จะออกจากสวนสนบ่อแก้ว เพื่อที่จะไปอำเภอแม่แจ่ม ด้านหน้าของเราคือเส้นทางที่จะไปยังอำเภอฮอดนะครับ ส่วนด้านหลังก็คือเส้นทางที่จะไปยังอำเภอแม่สะเรียง เมื่อเราขับรถออกจากสวนสนบ่อแก้ว ได้ประมาณหนึ่งไม่ไกลนัก เราก็จะพบป้ายบอกทางไปบ่อน้ำพุร้อนเทพพนม แล้วก็ป้ายบอกทางเลี้ยวซ้ายไปอำเภอแม่แจ่ม เราเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับ เส้นนี้คือเส้นทางหลวงแผ่นดิน 108 เส้นนี้สามารถไปอำเภอขุนยวมไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็ขึ้นดอยอินทนนท์ได้ เป็นเส้นทางหนึ่งที่ถือว่ามีความสวยงามนะครับ ถนนเส้นนี้นี่เป็นถนนที่สวยงามน่าขับรถเที่ยวชมธรรมชาติเป็นอย่างยิ่ง สภาพของถนนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ มีการปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา ทางฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ ก็จะเป็นลำน้ำที่เรียกว่าลำน้ำแจ่ม เป็นลำน้ำที่ไหลลงมาจากอินทนนท์นะครับ ทางอำเภอแม่แจ่ม บางช่วงของสองข้างทางก็จะเป็นไร่ข้าวโพดของชาวบ้านนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนถิ่นนี้ สลับกับเทือกเขา เขียวขจี น่าขับรถเที่ยวจริงๆครับเส้นนี้ สองข้างทาง สวยงาม มีเทือกเขา มีภูเขา มีป่าไม้ มีดงข้าวโพดสลับกันไป ถนนมีความคดเคี้ยวบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าสูงชันมากนักนะครับ ไม่เหมือนกับเส้น อินทนนท์แม่แจ่ม เส้นนั้นจะสูงชันคดเคี้ยวมากกว่า แต่อย่างไรก็ตาม การขับรถท่องเที่ยวชมธรรมชาติ ก็ขอให้ขับขี่กันด้วยความระมัดระวัง นะครับ เพื่อความปลอดภัยของ ผู้ใช้รถใช้ถนนผู้สัญจรไปมา มีรถวิ่งผ่านเป็นระยะระยะนะครับ ทั้ง รถขนส่งผลิตผลทางการเกษตร รวมทั้ง มีรถนักท่องเที่ยว วิ่งสวน มาเป็นระยะระยะ บริเวณทางลาดชันนะครับ ก็ ควรที่จะใช้ เกียร์ต่ำเป็นหลัก นะครับ แตะเบรก น้อยๆนะครับ อย่าแตะเบรกแช่นานเกิน 10-15 วินาที เพราะว่ามันอาจจะทำให้ เบรกของรถเราไหม้ ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ รถรุ่นใหม่นี้จะมีเกียร์ ออโต้นะครับ ก็จะมีเกียร์ต่ำเช่นเกียร์ S เกียร์ L หรือเกียร์ B แล้วแต่ยี่ห้อของ รถยนต์ ก็มีผ่านชุมชนเป็นระยะระยะนะครับ บางแห่งเท่าที่สังเกตดูนี่ สามารถทำเป็น จุดกางเต็นท์ ได้เลยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ดีจริงๆ เหมาะกับการขับรถท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่ง ยังไงก็ระมัดระวังนะครับ สัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน เช่นวัวนะครับ ที่ชาวบ้านเขาก็จะไล่ต้อนมาเลี้ยงตาม ป่าตามเขาตามข้างทาง ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้นี่จำชื่อหมู่บ้านไม่ได้นะครับ เห็นฝั่งทางซ้ายมือ มีลานกลางเต็นท์ ไว้ให้บริการนะครับ ส่วน ฝั่งขวามือก็จะเป็นเวิ้ง ภูเขานะครับ น่าจะสามารถเห็นทะเลหมอกได้ นะครับสองข้างทางก็จะมีทั้งไร่ข้าวโพดนะครับ ไร่กะหล่ำปีนะครับทิวเขาข้างหน้า ก็แลดูสวยงาม แนะนำเลยนะครับสำหรับ ท่านที่ชื่นชอบในการขับรถเที่ยวนะครับ เส้นทางนี้นะครับเส้นทางจาก ออบหลวง มาออบหลวงนี่มาเข้าแม่แจ่มเลยนะครับ หรือจะเลยไปเที่ยวสวนสนบ่อแก้วแล้วก็ค่อย วกกลับมาเลี้ยวซ้ายเข้าแม่แจ่ม เหมือนอย่างในรีวิวคลิปนี้นะครับ ปล่อยให้ท่านชมบรรยากาศของ เส้นทางนี้ไปพลางๆนะครับ ก็มีคดเคี้ยวบ้างนะครับแต่ก็ถือว่า ไม่น่ากลัวไม่อันตรายเท่าไหร่นักนะครับ มีที่จุด สูงชัน ก็ไม่มากนะครับ ก็เห็นรถ สวนรถวิ่งกันเป็นระยะระยะนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น รถขนส่งผลิตผล ทางด้านการเกษตรของชาวบ้านพื้นถิ่นที่นี่ คลิปนี้ไม่ได้ เปิดยาวนะครับ ตัดบ้างสลับบ้างนะครับ ตรงโค้งนี้นี่วิวสวยงามมากนะครับ เป็นวิวภูเขาสวยวันนี้แดด เอื้ออำนวยนะครับ เมื่อแดดโดนภูเขาแล้วก็เห็นทั้งสีเขียวสีเหลืองนะครับ ทำให้ ทิวเขาแลดูสวยงาม ฟ้าก็เป็นสีฟ้าเมฆขาวสวยเลยนะครับ บางช่วงก็จะ เร่งสปีดให้เร็วขึ้น บางช่วงก็ทำให้ช้าลง ตรงโค้งนี้มองลงไปด้านล่าง ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะเป็น หมู่บ้านกองแขกนะครับ เป็นหมู่บ้านกองแขกซึ่ง ก็ใกล้จะถึงอำเภอแม่แจ่ม บางที่ก็จะมีพื้นที่ดำนา จนจะถึงอำเภอแม่แจ่มแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นสามแยกถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าอำเภอแม่แจ่ม ถ้าเลี้ยวขวาก็จะขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ วันนี้เราจะเข้าไปพักที่ อำเภอแม่แจ่มนะครับ จากแยกเลี้ยวนี้มาไม่ไกล นะครับ ก็จะเห็นหลักกิโลเมตรใหญ่ๆทางขวามือ ผ่าน ที่ทำการเทศบาล หรืออบต.ผมไม่แน่ใจนะครับ เรานัดพบกับ เจ้าภาพหลักนะครับ ที่ ห้างโลตัส เพื่อที่ ท่านจะมารับเราแล้วพาเราเข้าที่พัก สำหรับ ที่จะท่องเที่ยว อำเภอแม่แจ่มไม่ว่าจะเป็น นาขั้นบันไดป่าบงเปียง หรือมี ที่เที่ยวอื่นๆอีกเยอะแยะที่ ผู้คนยังไม่ค่อยรีวิวกันนะครับ คลิปต่อไปดูนาขั้นบันไดและแม่แจ่มที่เรายังไม่รู้กัน